และในลำดับนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ประกอบพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติฝ่ายฆราวาสได้โปรดยืนขึ้นครับ เอามโนและศิรกา โนภาภูมิบาทบุญญาดิเล เอกบรมจากริน พระสยามมินพระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวฤหฤทัย ลูกจะทำไว้ใช้ ชัยยา กราบขอบพระคุณและเชิญนั่งครับ